ล้านกี่ล้าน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 หมื่นล้านหมื่นแสนล้านปี
ครับ
ล้านล้านปี
อ่า
ไอ้พลังนี้อย่างที่เขาเรียกพลังพลังสถิตมันเก็บเอาไว้
พลังสถิตพลังงานสกาล่า
มันเก็บ มันทุกอันรวมทั้งพลังงานสกาล่าในแสงอาทิตย์ก็มีเป็นพลังงานสกาล่า
อ่า วันก่อนอาจารย์บอกว่าพลังงานสกาล่าภาษานักวิทยาศาสตร์ภาษาแพทย์เขาเรียกว่า bio energy
Bioenergy
ภาษาชาวบ้านภาษาพระเขาก็เรียกว่าออร่า
ออร่าออร่า
ก็อย่างเดียวกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพลังงานต่างๆเหล่านั้นถูกเก็บไว้ใต้พิภพเป็นแมกมา
อ่า
พอมันเกิดระเบิดขึ้นมามาเป็นลาวา
ครับ
แล้วในลาวาที่ระเบิดขึ้นมาเนี่ย
มันก็มีพวกนี้มีสกาล่าเนี่ยปน
มีสกาล่า
ปน
ปนอยู่ด้วย
ผสมอยู่
อ๋อแล้วทำไม อย่างอย่างที่อาจารย์เนี่ยใช้อยู่เนี่ยก็คือพลังงานสกาล่าจาก
พลังงานสกาล่า
จากลาวาจากภูเขาไฟ
ก็ก็นักนักวิทยาศาสตร์เขาก็ไปสกัดมา
อ๋อ
ไปตรวจสอบสกัดมา
ครับ
แล้วก็เอามาทำเป็น <coughs> เทคนาโนเทคโนโลยีมามามาเคลือบ
อ๋อให้มันมีโมเลกุลเล็กลง
เพื่อจะได้ปริมาณมากขึ้น
อ๋ออาจารย์แล้ว แล้วแสดงว่าลาวาโดยทั่วไปเนี่ย มันก็มีทั้งนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
มีมีมากมีน้อยเท่านั้นเอง
อ๋อ
มันก็มีอยู่ว่าแต่ว่าตรงไหนมันจะเข้มไอ้นั่นมีการตรวจ
อ๋อของอาจารย์นี้เข้มจากไหนอาจารย์
เอ่อไอ้นี่จากญี่ปุ่น
จากญี่ปุ่นนะ
จากญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยมันพลังงานไอ้ไอ้สกาล่ามันไอ้ไอ้ลาวา
ครับ อ๋อ ครับ
ไฟก็เยอะแล้วนักนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นก็สนใจ
ครับ
ก็ศึกษาอยู่นาน
อืมอันนี้เป็นการศึกษาวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์วิชุนญี่ปุ่น
แล้วก็อยู่ญี่ปุ่น
อาจารย์ก็เชื่อเรื่องนี้
ผมศึกษาเรื่องพลังคอสมิกเนี่ยนะ
ฮะ
รวมทั้งพลังงานสกาล่านะ
ครับ
ผมศึกษามันเป็นสิบสิบสิบกว่าปีแล้ว
ศึกษามานานมาก
นานมาก
แสดงว่าต้องต่อครั้งต่อไปนะอาจารย์
อืม
<laughs> ครั้งนี้รู้สึกว่าคงต้องคุยกันยาว
โอเค
ท่านผู้ชมครับคุยกับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ดรวิจิตรบุญยโหตระ เป็นยังไงบ้างครับได้ความรู้ได้ความเข้าใจ ในธรรมชาติเราเกิดมาเป็นคน เราเห็นต้นไม้เรากินพืชเราดื่มน้ำ นะครับ สิ่งต่างๆบางทีเป็นสิ่งใกล้ตัวเรานี่เองธรรมชาติดูแลธรรมชาติเรามาจากธรรมชาติแต่ว่าบางทีอะไรที่เราฝืนธรรมชาติเนี่ย มันก็ทำให้ ไม่เกิดผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเราแต่ประการใดนะครับคงต้องคุยกับ บุคคลสำคัญในรายการของเราต่อไปอีกนะครับวันนี้รายการคนดีมีสาระต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยขอบคุณนะครับอาจารย์
สวัสดีครับ
แล้วก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ